สวัสดีค่ะ พี่จิมบุญญานันท์ปัญญาเลิศชัยนะคะ วันนี้พี่จิมอยากจะถามว่าใครบ้างเอ่ยที่ใช้ชีวิตแบบเร่งรีบทุกวันหนึ่งต้องตื่นแต่เช้าตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเพื่อรีบอาบน้ำแต่งตัวรีบไปทำงานสองฝ่าฝ่ารถติดฝนตกน้ำท่วมสามก็คือไม่มีเวลาให้กับ ตัวเราเองหรือครอบครัวหรือคนที่เรารักพ่อแม่ลูกไม่มีเวลาดูแลเขาเลย แล้วก็สี่ก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่ทำงานกว่าจะได้กลับบ้านนะคะ ออกจากบ้านแต่เช้าแล้วก็ตื่นกว่าจะได้กลับบ้านก็คือห้าโมงบางคนก็กลับดึกทำโอทีค่ะใครที่ใช้ชีวิตอย่างนั้นบ้างคะ พี่จิมเองอะค่ะก็เคยใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะก็คือใช้ชีวิตแบบนั้นอะมาตั้งสามสิบกว่าปีค่ะจนพี่จิมเองอะพบวิกฤตอะค่ะคือไม่มีเวลาดูแลตัวเองแล้วก็มีปัญหาสุขภาพค่ะจนพี่จิมอะ early retire มาค่ะแล้ววันนี้พี่จิมอะได้มาพบโอกาสค่ะ มาพบธุรกิจหนึ่งค่ะชื่อว่าอินดีมค่ะเนี่ยค่ะอินดีมค่ะอินดีมเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะและมีคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะเป็นประธานบริหารบริษัทค่ะอินดีมถูกต้องตามกฎหมายนะคะพี่จิมขอย้ำและจดทะเบียนกับสคบด้วยค่ะทำให้พี่จิมอ่ะมั่นใจและเลือกโอกาสค่ะ กับ กับคนที่มอบโอกาสให้กับพี่จิมนะคะเลือกทำธุรกิจอินดีมค่ะปัจจุบันนะคะพี่จิมอ่ะมีรายได้เข้าทุกๆวันศุกร์เลยค่ะและก็ มีรายได้แบบว่า passiveincome ด้วยนะคะเพราะว่าธุรกิจอินดีมอ่ะมีแผนรายได้ตอบโจทย์ค่ะมีแผนรายได้กว่าเจ็ดช่องทางเลยนะคะแถมมีผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีคุณภาพด้วยค่ะได้รับรางวัลการันตีระดับสากลเลยนะคะได้มาหลายประเทศด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้พี่จิมอ่ะมีอิสรภาพทางการเงินเวลาและแถมมีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะเห็นไหมคะมันเยี่ยมมากเลยค่ะวันนี้ค่ะพี่จิมเลยอยากจะมอบโอกาสให้กับทุกๆท่านนะคะที่เห็นคลิปนี้ค่ะอยากอยากจะสร้าง รายได้ที่มันควบคู่กับงานประจำเพื่ออะไรเหรอคะก็เพื่อว่าอนาคตของเราอ่ะจะมีอิสรภาพทางเวลาและมีเวลาดูแลครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักค่ะ ลองทุกท่านคะลองมาศึกษาธุรกิจอินดีมนะคะแล้วลองเริ่มต้นนะคะเพียงแค่เราอ่ะแบ่งเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวันทำต่อเนื่องค่ะ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วท่านจะพบว่าจะเหมือนกับพี่จิมค่ะสามารถมีอิสรภาพทางการเงินเวลาและสุขภาพไปใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการค่ะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ อยากศึกษาธุรกิจอินดีมค่ะ ติดต่อคนที่แชร์คลิปนี้ได้เลยหรือทักกลับมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ